ครับ ถ่ายคู่เลยได้ไหม ถ่ายรูปแบบนึง มีเงินเข้ามากับพี่ร้อยล้านเนี่ยพี่จะยักยอกได้ไหม ออสมีตังค์ร้อยล้านจะลืมพ่อไหม มี
ให้คนเท่าไหร่
ห้าพัน
นี่ไหน
แล้วตอนนี้มีเงินเข้า YouTube เท่าไหร่แล้ว
ห้าร้อย
ห้าร้อยแต่ให้คนละห้าพันกำไรเห็นเห็น
เยี่ยม
เยี่ยม
ห้าร้อยฮะ ออสมีตังค์ป่ะ
ไม่มี
อ้าว อืมอืม บอกเด็พ่อติดธุระอยู่บอกกำลังเปิดบัญชีอยู่
ยังไม่ก่อนยังไม่ก่อนเดี๋ยวตัวนะ
ไหนฮะ
อ่ะได้ครับ
ชื่อตัวไหนครับนี่ฮะ นี่มา นั่งกับพ่อได้ไหม ครับ ถ่ายคู่เลยได้ไหม ถ่ายรูปแบบนึง แม่ต่อไง ได้ไหม โอเคป่ะ วันนี้พาลูกออสมาเปิดบัญชีเพื่อสร้างรายได้ ทำกันแบบจัด
นั่งลง
นี่สมมติมีเงินเข้ามากับพี่ร้อยล้านเนี่ยพี่จะยักยอกได้ไหม ฮะได้ป่ะ เออไม่ได้ใช่ไหมเออโปร่งใสเลยลูก
อันนี้ตรวจสอบได้หมดใช่ไหมครับ
ต้องอ่าตรวจสอบได้หมด โอเคโอเค น่าจะแบบปิดบังที่ชอบโกงอ่ะยักยอกหรือหากินกับเขาครับ
ปากดี
เอาปากดี คนก็ว่าพ่อ <laughs> สวยละ
สวัสดีพี่เขายัง พี่สวยไหม
ถอย
สวย
ถามทำไม
เป็น <laughs>
ก็ทำกันแบบโปร่งใส เงินรายได้ ออสได้ตังค์ให้พ่อป่ะ ให้นะให้พ่อเด๋อป่ะให้ด้วยให้อู๋ป่ะให้แล้วให้คนทำคลิป ตัดต่ออะไรต่ออะไรด้วยเนาะเราก็แบ่งปันกันไปอืม
กลับสิ
ครับสิ
ให้คนเท่าไหร่
ห้าพัน
ห้าพัน
คนละห้าพันโอเคก็ยังดีดีกว่าไม่ได้
ปากดีจะพอ
ไอ้ปากนี่มันนี่ไหน
แล้วตอนนี้มีเงินเข้า YouTube เท่าไหร่แล้ว
ห้าร้อย
ห้าร้อยแต่ให้คนละห้าพันกำไรเห็นเห็น
เยี่ยม
<laughs> เยี่ยม
อันนี้คุณนุ้ยเชิญยิ้มเขาบอกว่าให้มาเปิดแถวนี้ ผมพี่มองไม่เห็นเลย อืมตาไม่ดี อ่าไม่ได้ เปิดบัญชีเพื่อออสจะได้ตังค์ไงลูก ใช่ไหมเออต่อไปเงินเข้ามาออสก็ได้แล้ว ใช่ป่ะ จะได้มีเงินกับเขา ได้มีเงิน ซื้อบ้านให้พ่อซื้อรถให้พ่อ มีเสื้อผ้าใส่ดีๆ แล้วทำตัวดีๆรู้ป่ะ
อย่างพอนะ
อืม
ครับเด็ก
ครับ อืม
ปากดีเนี่ยบอก
ให้อูด้วยเนาะ
เดี๋ยวโอ้เนาะ
อืม
ครับให้อูเท่าไหร่
ห้าพัน
ตอนนี้มีเงินใน YouTube เท่าไหร่
ห้าร้อย
เออ
หกตัว
ก็
กดรหัสไงเวลาเงินเข้ามาจะได้ไง ครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีดีมากเลยนะ เยี่ยม
ไปนั่งไปนั่งที่อื่นไปออสไป
โอ้ย
<laughs> โอ้ออสไม่รักอูแล้ว
ที่
ห้าร้อยฮะ ออสมีตังค์ป่ะ
ไม่มี
อ้าว
เนี่ยแม่
โอ้มีไหมโอเคครับออสเนี่ย
ไม่พอเลย
เออโอเค
น้องโยกร้อนนี่
เคยพกเงินบ้างไหมในชีวิตอ่ะ
ครับ
ไม่เคย
ไม่เคย
โอ้
พอจะปากเลยอ่ะ
เขาพกบัตรเขาพกบัตร
เอา สวยด้วยมันพูดอย่างนี้ก็พ่ออาย ฮะ
พกบัตรใช่ป่ะ
ก็อาศัยเขากินบางทีเจอของดิบก็กินเรื่อยเปื่อย
พ่อ
ครับ
ปากนี่มาเนี่ย อ๋อเอาโอ้
ครับอะไร
จัดการนี่
จากการอะไรอ่ะ
ไอ้โอ้เออ
เอ้ย
พ่อ
พ่อจะโกง
พ่อ
จะจะอุบเงิน
ผิด
ผิด ผิด
ผิด
อืม
มันถูก
ถูกนี่แบงค์อะไรเนี่ยธนาคารอะไรรู้ป่ะ อ่านเป็นป่ะเนี่ย นี่นี่ดูภาษาอังกฤษก็รู้แล้วเนี่ย S
เอส
C
ที
B
บี
อ่ารวมกัน
ให้กัน
เออ
เพื่อนกัน
พ่อถามทำไม เอ้ย หมดกระเป๋า พ่อ
ต่อไปนี้มีตังร้อยล้านจะลืมพ่อป่ะ ถ้าอ้าว
ไม่
ออสมีตังร้อยล้านจะลืมพ่อไหม
มี
มี
ครับ มีพ่อ
แล้วจะรักพ่อไหม
รักดิ
จะทิ้งพ่อป่ะ
ไม่ทิ้ง
โอเคพูดแล้วนะ
ไม่ทิ้งโอ้ไม่ทิ้ง
เออไม่ทิ้งโอเค
นะ
จ้ะ
โอเคเอ๊ะเก่งมากเลยโอ้
ครับ
โอ้ดังของมากของแต่ว่า
จะไปเติมน้ำมัน
อ๋อ
โอ้โห
อ่าเสร็จแล้ว
อันนี้มีวิธีตรวจสอบแบบ ชัวร์เลยใช่ไหม คือเงินรั่วไหลไปไหนไม่ได้มีวิธีตรวจสอบใช่ไหม อืมเดี๋ยวเข้ามาหาหนู เออมีวิธีแบบ ซ่อนเงินให้พี่หน่อยได้ไหมแบบโกงอะไรเงี้ยได้ไหม
พ่อ ไอ้เขา
อายเขา
พ่อจะจ้างไง
อ๋ออ๋อโอเคโอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีพี่ก่อนสวัสดีก่อนอ่าไปอ่าวันนี้วันนี้พาออสมาไหนเนี่ย
มาเปิด
เปิด เปิดบัญชี
มาไปที่
รายได้
ได้ได้
จาก YouTube
โอจุบ
ช่องอะไรบอกครับไป
เปิดสียิ้ม
อ่าช่อง YouTube ชูษี เชิญยิ้ม
ครับ
รักออสเมตตาออสนะครับกรุณา ช่วยกดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งหรือว่า subscribe อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่ค่อยคล่องนะฮะเรื่องเทคโนโลยีนี่ผมเปิดบัญชีครับเปิดห้าร้อยบาทนี่ใช่ไหมห้าร้อยบาทเห็นไหม ห้าร้อยบาทนะครับต่อไปนี้นะฮะ ถ้าเกิดเงินรายได้จาก YouTube เข้ามาก็จะมาอยู่ในบัญชีนี้ซึ่งเป็นบัญชีชื่อของผมนะฮะหากว่าท่านใดนะครับทั่ว ประเทศไทยเลยหากว่า ไม่เชื่อความประพฤติของผมหรือว่ากลัวว่าผมจะฉ้อโกง หรือว่าไม่ไว้ใจผมเนี่ย ตรวจสอบได้ตลอดเวลาผมสามารถจะตรวจสอบได้ผมชื่อชูศรี ผมไม่หากินกับเด็กคนนี้หรอกครับแต่ตอนนี้เราร่วมชีวิตด้วยกัน เราต้องแบ่งปันกันออสได้ผมได้ผมได้ออสได้เงินรายได้เราจะแบ่งปันกันเราจะไม่มีกันเอาเปรียบซึ่งกันและกันทำงานด้วยกันเหน็ดเหนื่อยด้วยกันต้องได้และต้องอยู่ สบายกินอิ่มนอนหลับแบบสบายๆครับโปรดติดตามนะครับช่อง YouTube ชูษี เชิญยิ้มนะครับผมอยากให้เด็กคนนี้มีอนาคตที่ดีกว่านี้นะครับ อยากให้สมองเขาเอ่อ แบบก้าวไกลอ่ะแบบเอ่อคือคือดีกว่าเก่าอ่ะอ่านะฮะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับตื้นตันใจมากผมบอกตรงว่าผมรักเขาเหมือนลูกนะครับและผม รับรองเอานะคุณดูผมไปต่อไปแล้วกันผมไม่อยากจะพูดนะครับติดตามช่องได้ YouTube ชูศรี
ตอนนี้
อ่าเชิญยิ้มครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเอาไว้และโปรดกดไลค์ ตอนนี้